พี่น้องที่เคารพรักฮักแพงสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับผม เราจะได้ทำบาป เพราะว่าเบิ่งดูครับพี่น้องเอ้ย เอ้า ส่องดู
เอ๊ะ ปลาพี่ช่างอันนี้
ปลาค่อ ลูกปลาช่อน ปลาค่อนะครับผม นี่ครับ เฮามันอยู่ในทุ่งนานี่ครับ มันเลี้ยงลูกนะ แต่ว่านับเป็นมาประมาณเป็นพันๆ หมื่นๆ ตัว เอาเบิ่งเลยครับ นี่ นี่ เฮาสิทำพี่น้องว่าอันน่ะ ผมก็สิปล่อยเด้อครับเด้อ เออ นี่ เอา ผมสิปล่อยสู่คืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าย่านเป็นบาป ถ้านับเป็นตัวเป็นหมื่นตัวอยู่นะครับ เบิ่งเนี่ย เอาคักๆ ดูนี่ ปิ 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 โอ้ ดีมาปาก เฮาสิบ่กินครับ ตัดใจยากอยู่ แต่ว่าเป็นเพื่อให้ความสมดุลของธรรมชาติเนาะ ให้มันแพร่พันธุ์ ไฮ่นาครับ ผมสิปล่อยเลย แต่ตอนปล่อยนี่ผมสิบ่ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกท่านผู้ชมที่โลกสวย ย่านบาป ย่านหยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะครับเนาะ เอ้า ผมก็ได้ ติดตามชมตอนต่อไปเด้อ สิเป็นอะไร สิเป็นปล่อยแล้วมันเพิ่นไปตามธรรมชาติ หรือสิหมก เฮากำลังเป็นปัญหาถกเถียงเดียวอยู่ครับตอนนี้ เอ้า เบิ่งคักๆ เป็นมื้อสันวันดี จะได้ทำบาป บาป บาป บาป
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block A, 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 block A, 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 block A, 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 block A, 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 block, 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 block.